ช่วงนี้มาพบกับอาจารย์ดรสุรัตน์จันทองปาน ผู้เชี่ยวชาญด้านโลจิสติกส์นะครับ วันนี้จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของท่าเรือทวายในเมียนมา เพราะว่าตอนนี้ต้องยอมรับนะครับว่า อิทธิพลของรัสเซียจะเข้ามามีบทบาทมากขึ้น รัสเซียจะเข้ามาพัฒนาพื้นที่นะ ท่าเรือน้ำลึกทวาย แล้วก็บริเวณใกล้เคียงด้วย จะเกิดอะไรขึ้นจะกระทบต่อระบบโลจิสติกส์บ้านเราแค่ไหนนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ละสวัสดีครับทุกท่านครับ
ตกลง
ก็ ช่วงเวลานี้เป็น เป็นช่วงเวลาที่ประเทศไทยเรา border ไอ้ seal border คือปิดปิดชายแดนไทยพม่านะครับ
ครับ
แล้วก็เพิ่งคุยกับทางผู้ประกอบการพม่าที่เขามาพบว่าเราแก้ปัญหายังไง เราก็ไล่ดูชายแดนตั้งแต่ นะครับจากเมียวดีแม่สอดมา หมดพญาตองซูสังขละ ไปถึงสิงขอนจนไปถึงแม่ระนองนะครับ
ครับ
สุดท้าย solution ที่เกิดขึ้นนี่คือการขนส่งทางท่าเรือระนองอย่างที่ทราบดีเพิ่มขึ้นเท่าตัว แล้วก็กำลังจะเพิ่มขึ้นอีกนะพี่จิระ
อืม
ประเด็นตอนนี้คือท่าเรือระนองเริ่มเริ่มมีความหนาแน่น
ครับ
แล้วก็เครนในท่าเรือก็ยังซ่อมไม่เสร็จ
อืม
แต่ว่าผู้นำเข้าส่งออกก็พยายามแก้ปัญหาอยู่โชคดีที่มีท่าเรือเอกชนที่อยู่รอบๆประมาณเกือบสิบท่านะครับ
ครับ
ที่คอยรองรับตรงนั้นอยู่ แต่ก็มีท่ามี ชายแดนตรงหนึ่งที่ได้รับพิจารณาคือตรงน้ำพุร้อน
อืม
น้ำพุร้อนจริงๆเนี่ยมันจะข้ามไปทางฝั่งมากคือทวาย
ครับ
นะครับทวาย มันมีโปรเจกต์โปรเจกต์หนึ่งที่ประเทศไทยเราตื่นเต้นมากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาโอ้ตอนนั้นประเทศไทยตื่นเต้นมากว่ามีโปรเจกต์ใหญ่เกิดขึ้นใน ชายฝั่งด้านตะวันตกประเทศไทยสามารถที่เชื่อมโยงการขนส่งประเทศไทยไปยุโรปผ่านท่าเรือตรงนี้ได้เป็นท่าเรือน้ำลึก ระยะห่างจากกรุงเทพแค่สามร้อยกิโลเมตร
อืม
นั่นคือท่าเรือทวาย มันเป็นโปรเจกต์แห่งชาติเลยนะครับที่เป็นโครงการต่อเนื่องตั้งแต่ สมัย นายกดร.ทักษิณถึง ต่อเนื่องมานะครับเริ่มต้นมา
เราสร้างเราสร้างถนนทางด่วนไปจ่อที่กาญจนบุรีอย่างนั้นเลยใช่ไหมที่ทำอยู่ตอนนี้
จนถึงนายกยิ่งลักษณ์ เอ็ม แปดสิบเอ็ด ครับ เอ็ม แปดสิบเอ็ดผมไปขับรถมาแล้วถึงไม่เสร็จ
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาบอกว่า จะเสร็จปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แต่ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ยังยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ดี มันเป็นผลพวงที่ทำให้ชาวบ้านแถวนนทบุรีนะครับ สามารถ ใช้การเดินทางไปถึงด้านตะวันตกไปถึงกาญจนบุรีได้อย่างสะดวกสบาย ตอนนี้ยังฟรีพี่จระผมไปผมไปขับลองขับรถดูแล้วนะครับค่อนข้างจะดียังไม่เก็บตังค์แต่ว่าก็ยังไม่เสร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้คือผลพวงจากโปรเจกต์นี้ แต่อย่างที่หลายโปรเจกต์ใหญ่ที่เรา คุยกันนะครับว่า เป้าหมายดี แต่มันมีหลายโปรเจกต์ที่มันไปไม่ถึงเป้าหมายนะครับ
ครับ
ทาง ประเทศไทยเราเนี่ย ช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ กว่า ตอนที่ทางโปรเจกต์ทวายกำลังคึกคักในประเทศไทยคนไทยกำลังตื่นเต้น ผมมีโอกาสเดินทางไปที่พม่าก็คุยกับเพื่อนธุรกิจที่นั่นเขาบอกว่าเฮ้ย ท่าเรือทวายเนี่ยมันเป็นโปรเจกต์ใหญ่นะมันสามารถทำให้ธุรกิจระหว่างพม่ากับไทยเนี่ยมันเติบโตขึ้นมากมายไหมการเชื่อมโยงระหว่างไทยพม่าไปยุโรปหรือต่างประเทศนี่มันเป็นไปได้ขนาดไหน พี่จิราเชื่อไหมว่า feedback จากเพื่อนผมเนี่ยน่าน่าผิดหวังเขาบอกเอ้ยสุรัตน์ โปรเจกต์นี้แปลกๆเชื่อไหมว่านักลงทุนพม่ากำลังพิจารณาจะถอนตัว
อืม อ๋อเหรอครับ
นะครับ อ่าตอนนั้นนะครับปีสองพันร้อยกว่าผมก็งงเอ๊ะทำไมอ่ะทำไม
อืม อืม
อ่าเพราะว่าความเชื่อมั่นเนี่ยเริ่มจะหายไป
ครับ
ในที่สุดก็เกิดขึ้นจริงนะครับ ไอ ผู้ร่วมทุนของของพม่าก็ถอนตัวออกไป ชื่อบริษัทอะไรที่ผมจะได้แม็กพม่าอะไรสักอย่างหนึ่งแม็กพม่าอะไรสักอย่างถอนตัวออกไป
ครับ
พอถอนตัวไปปุ๊บ บริษัทก่อสร้างขนาดใหญ่ของไทยที่รับสัมปทานมาก็ก็เริ่มวิ่งหาเงินทุนมามาเพิ่มเติมนะครับ
ครับ
เพิ่มเติมพยายามจะโรดโชว์หานักลงทุนทั้งไทยต่างประเทศเพื่อไปลง ผมเป็นคนหนึ่ง
สรุปที่ถอนตัวไปเพราะอะไรอาจารย์ สรุปว่าถอนตัวไปเพราะอะไร
เขาคุยว่าโปรเจกต์นี้เนี่ย เป้าหมายไม่ชัดเจน ผมคุยตอนนั้นนะครับตอนนั้นที่เพื่อนคุยนะฮะ เป้าหมายไม่ชัดเจน นักลงทุนที่จะดึงมาก็ไม่ชัดเจนโครงการที่มาลงทุนเนี่ยตอนนั้นบอกว่าจะเป็นนิคมอุตสาหกรรมจะเป็นเหมือนมาบตาพุด ประเทศไทยมีเปโตรเคมีคอลมีอะไรเกิดขึ้นที่ตรงนั้นนะครับ แต่พอศึกษาจริงปุ๊บกลุ่มลูกค้าที่จะมาลงทุนเนี่ยเขาบอกว่ายังไม่มี นะ
อืม
ความเป็นไปได้น้อยมาก กลุ่มนักลงทุนที่มาเลยถอนตัว อันนี้หลักๆที่คุยณตอนนั้นนะผมยังไม่เชื่อผมยังงงเอ๊ะพม่าประเมินผิดหรือเปล่า
อืม
แต่หลังจากนั้น
ครับ
ไม่กี่ปีก็ออกมาจริงเขาถอนตัวจริง ตอนนั้นบริษัทก่อสร้างของเราที่ทุกคนก็รู้นะฮะ ก็เริ่มมองหาผู้ร่วมทุนใหม่ๆนะเข้าไป ผมก็มีโอกาสคุยว่าที่นั่นมีการ ถมที่ทำถนนขุดภูเขา ย้ายเพื่อ ไอชาวบ้านออกไป แล้วก็มีปัญหาในการเวนคืนมีปัญหาหลายๆอย่างที่ที่โดนต่อต้านโดยชาวบ้านนะครับ
ครับ
ในที่สุด โปรเจกต์นี้ก็ถูกระงับชั่วคราว
อืม
นะโดยรัฐบาลพม่า เพราะว่ารัฐบาลพม่าเนี่ยเขาทำอย่างนี้คือเขาเปิดพื้นที่ให้นะครับเปิดพื้นที่ให้แล้วเราได้รับข้อเสนอให้เข้าไปลงทุน
ครับ
ตามระยะเวลาที่สัมปทานรู้สึกว่าเป็นเจ็ดสิบห้าปี
ครับ
พื้นที่สองร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรใหญ่มากนะครับสองร้อยห้าสิบตารางกิโลเมตรนะเจ็ดสิบห้าปี แต่พอผ่านไประยะหนึ่งปุ๊บเนี่ย มันความคืบหน้าไม่เป็นตามที่ที่ที่ ที่กำหนดไว้นะครับ ในปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกเริ่มห้า ห้าหนึ่งนะฮะห้าปีผ่านไปมันมีความคืบหน้า ทางรัฐบาลพม่าก็เลยให้ชะลอไว้ นะชะลอไว้เนี่ยหมายความว่าจะหานักลงทุนรายอื่นมา
อืม
ตอนนั้นก็มองไปที่จีนนะเท่าที่ทราบนะที่จีน
ครับ
นะครับ คือทางทางรัฐบาลไทยเป็นโปรเจกต์แห่งชาติรัฐบาลไทยเนี่ยผมจำได้รัฐบาลนายกยิ่งลักษณ์ก็พยายามเข้าไปช่วย support ตรงนี้นะฮะ โดยตั้ง บริษัทอะไรขึ้นมานะฮะบริหารร่วมกันระหว่างรัฐบาลไทยพม่านะครับ พยายามจะดึงญี่ปุ่นเข้ามา ตอนนั้นผมร่วมงานกับบริษัทญี่ปุ่นอยู่บริษัทหนึ่งบริษัทอันดับนำชั้นหนึ่งของญี่ปุ่นนะครับ
อืม
ญี่ปุ่นนี่มีอย่างนึงว่าจะลงทุนโปรเจกต์ไหนเนี่ย ภาครัฐเนี่ยเขาจะถามเอกชน
อืม
ว่ามีความเป็นไปได้ไหม นะครับ
ครับ
โดยผ่านเจโทเลยในประเทศไทยนะครับเขาจะถามบริษัทใหญ่ๆในใน ญี่ปุ่นที่อยู่ในประเทศไทยว่าให้โปรเจกต์ทวายเป็นไปได้ขนาดไหนถ้าถ้าญี่ปุ่นไปลงทุนเนี่ยมันจะมีผลตอบแทนอะไรยังไง อ่าแล้วทางพวกผู้บริหารก็จะเอาพวก local staff อย่างพวกผมไปนั่งคุย ว่ามันมีความเป็นไปได้ขนาดไหน ตัวผมเนี่ยเชียร์เต็มที่เลยผมอยากให้มันเกิด ผมว่ามีโอกาสนะมันมีนิคมอุตสาหกรรมนะเหมือนมาบตาพุดย้ายไปเราสามารถเชื่อมโยงระหว่าง อี อี ซี เชื่อมโยงแหลมฉบังไปแล้วสามารถส่งออกไปต่างประเทศคือตอนนั้นผม เมื่อ สิบเจ็ด สิบแปด ปีที่แล้วก็ก็ยังละอ่อนอยู่นะฮะเราก็มีความฝันอยากให้มันเกิดขึ้นให้ได้ แต่สุดท้ายเนี่ยเขาสู่ว่าตอนนั้นญี่ปุ่นกำลังเทไปทาง ทีละวา เขากำลังพัฒนาท่าเรือทีละวาแล้วข้างหลังเป็นนิคมอุตสาหกรรมทีละวา นิคมอุตสาหกรรมทีละวา Special Economic Zone ซึ่งญี่ปุ่นไปลงทุนวางแผนทุกอย่าง จะเป็นนิคมอุตสาหกรรมที่ทันสมัย layout สวยมากนะครับ แล้วก็เอาระบบอะไรไปลงที่นั่นนะฮะการ ทำนำ import export ที่ทีละวาเนี่ยทันสมัยมากด้านหลังเป็นนิคมอุตสาหกรรมด้านหน้าเป็นท่าเรือ ท่าเรือทีละวาทุกวันนี้ยังดำเนินการอยู่นะครับโดย บริษัทฮ่องกงเนี่ย ฮัจจิสันเนี่ยฮะฮัจจิสันที่บริหารท่าเรือ
อืม
แหลมฉบังในบางท่าเรือแล้วก็บริหารปานามาที่เพิ่งขายหุ้นให้อเมริกาเนี่ยฮะไปบริหารผมก็รู้จักทีมบริหารที่นั่นเขาก็คาดหวังว่าจะเติบโตขึ้นนะครับ แล้วนักลงทุนไทยก็ไปลงทุนที่ทีละวาเยอะมาก หลายคนที่ฟังผมจะรู้เลยเป็นรู้เลยว่านะฮะบริษัทชั้นนำอย่างซูซูกิโตโยต้าและบริษัทอย่างไทยโอสถสภาขอบอกชื่อนะฮะเรื่องจริงนะฮะ ก็ไปลงทุนเยอะนะครับ แต่ทีนี้ ขณะที่ทีละวาเจริญเติบโต แต่ทวายเนี่ยเชื่องช้ามาก นะครับ
อืม
เพราะจีนก็ไม่เข้าไปญี่ปุ่นก็ทุ่มเทไปทางทีละวา สุดท้าย ทวายก็ ไม่ไปไม่ได้นะครับ
แปลว่าโครงการมันไม่คุ้มทุนจริงๆหรือเปล่าฮะ คุ้มค่ากับการลงทุน
เอ่อหนึ่ง พูดตรงไปตรงมานะฮะนักลงทุนเราระดมทุนไปลงไม่ได้ สอง ไม่สามารถที่หานักลงทุนที่การันตีได้ว่าจะไปลงทุน เท่านั้นเท่านี้ไม่ได้นะครับไม่มีนักลงทุนไม่มีแผนที่บอกว่าภายในสามปีห้าปีสิบปีเนี่ย จะมีนักลงทุนมาลงทุน เท่าไหร่นะครับ การที่จะ คุ้มทุนหรือมี return เนี่ยมันจะคุ้มไหม
อืม
มันไม่มีความชัดเจน แล้วที่สำคัญคือคนที่ได้สัมปทานเนี่ยมีปัญหาเรื่องการระดมทุน ซึ่งรัฐบาลก็พยายามช่วยเต็มที่มันก็ไม่เกิด นะครับ เมื่อปี สองพันสิบสี่ นะฮะก่อนรัฐประหารประมาณสัก ก่อนที่ยึดอำนาจนะฮะก่อนยึดอำนาจเนี่ยเขาก็ปิดชัดเจนเลยว่าโปรเจกต์นี้ ไม่ให้อนุญาตให้ไทยทำต่อ นะฮะ โดยผู้นำรัฐบาลพม่าปัจจุบันคนประกาศหลังจากนั้นเขาก็ควบคุมอำนาจนะครับทุกอย่างก็นิ่งสนิทเศรษฐกิจพม่าที่กำลังรุ่งก็เริ่ม drop ลงมานะครับไม่ว่าเฉพาะทวาย ที่ทิลาวา ก็เริ่มซบเซา นักลงทุนก็เริ่มถอนตัวจากพม่านะครับ พม่าก็เริ่มหันไปพึ่งพิงจีน ก็ หลังจากหลายอย่างที่ที่ ที่ไปไม่ได้มากพม่าก็ไปอิงทางรัสเซียนะครับ เราจะได้ยินข่าวว่า รัฐบาลพม่าจะเอากองกำลังรัสเซียมาช่วยควบคุมชนกลุ่มน้อย นะฮะ อันนี้ เราก็ฟังฟังข่าว แต่ข่าวที่ชัดเจนคือเมื่อเมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ผู้นำพม่าไปเยือนรัสเซีย นะครับผู้นำรัสเซีย แล้วก็มีประกาศมาว่า รัสเซียถูกเชิญให้มาเมื่อมาพัฒนา ทวายอีกรอบหนึ่ง นะครับ ผมก็อืมนั่งคุยกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ย เราก็คุยตลอดว่าทวายเนี่ยมันมี potential มากเพราะว่าสามร้อยกิโลเมตร
แปลกใจไหมครับอาจารย์
ครับ
อาจารย์อยู่ไปลงทุนไป ค้าขายในในเมียนมาเนี่ยแปลกใจกับข่าวนี้ไหมครับ
เอ่อ คือคือผมในแง่ของของของภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยผมรู้ว่ารัสเซียมีอิทธิพลในในพม่าพอสมควร
ครับ
แล้วก็มีข่าวลือว่าพม่าจะเอา กองกำลังรัสเซียมาช่วยในการรักษาความสงบ นะครับ อันนี้ก็ฟังฟังอยู่ แล้วพอ ที่เขาไปเยือนแล้วบอกว่ารัสเซียจะมาให้ลงทุนที่ที่เราที่ทวายเนี่ย ผมก็แปลกใจนิดๆเพราะรัสเซียเนี่ยขยายออกมาด้านนี้เนี่ยส่วนมากเขาจะไม่เน้นอุตสาหกรรมใช่ไหมไม่เหมือนจีนไม่เหมือนญี่ปุ่น รัสเซียจะทางความมั่นคงอาจจะเป็นฐานทัพเป็นอะไรอ่ะ เนี่ยสิ่งที่เรามองนะครับ
อืม
แต่ในโปรเจกต์เขาบอกว่ารัสเซียอาจจะมาตั้งโรงงานกลั่นน้ำมัน ก็คุยเพื่อน โรงงานกลั่นน้ำมันที่ทีลาวาโอเคอาจจะเป็นไปได้ที่เรือน้ำมันมาตรงนั้นแล้วกลั่นน้ำมันนะครับแล้วก็ ส่งขายในภูมิภาคนี้หรือ supply ให้พม่าแต่ที่มันตื่นเต้นคือรัสเซีย ตกลงว่าจะตั้งโรงงาน ไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ให้กับ
ขนาดเล็กขนาดเล็ก
พม่า สาม สามร้อยเมกะวัตต์
อ่า
ถ้าเป็นจริงเนี่ยจะเป็นโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์แห่งแรกของ Southeast Asia นะครับ
อาเซียนของอาเซียน
ของอาเซียนเลย
อืม
พวกเราศึกษามาเยอะแต่เราก็ลังเลว่าเอาไม่เอาเรื่องความปลอดภัยเรื่องอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคุยกันนานนะครับ ทีนี้พอมาตั้งตรงนี้ปุ๊บเนี่ย คือทุกวันนี้พม่าเนี่ยผลิตไฟฟ้าเนี่ยไม่พอใช้
ครับ
พม่าจะใช้ไฟประมาณ ผลิตไฟได้ประมาณ ครึ่งหนึ่งประมาณ สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ แต่ทั้งประเทศเนี่ย สี่ร้อย สี่พันสี่ร้อย เมกะวัตต์ ซึ่งพม่าจะมี generator เนี่ยอยู่หน้าบ้านแทบจะทุกหลังใช่ไหมครับ ไฟพม่าจะไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่
อืม
นะฮะ ทีนี้เมื่อหนึ่งโรงงานได้สามร้อยเมกะวัตต์ มันก็ยัง cover demand ที่ขาดอยู่ สองพันสี่ร้อย เมกะวัตต์ แสดงว่าคุณต้องทำอย่างน้อยเจ็ดโรงงาน สามร้อยเจ็ด อย่างน้อยเจ็ดโรงงาน เจ็ดโรงงานเนี่ย ถ้าเกิดว่าพื้นที่คุณใช้ที่ละวายจริงๆเนี่ย ตรงนั้นจะกลายเป็นศูนย์กลางของโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์
อืม
แต่โรงงานตรงนั้นเนี่ยห่างจากกรุงเทพสามร้อยกิโลเมตร
อืม
เราเราก็นั่งนั่งดูนะฮะ นั่งดูในผลกระทบสิ่งแวดล้อมความมั่นคงอะไรเราก็พิจารณากันต่อแล้วกันนะครับ คิดว่าเทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ยน่าจะดูแลได้ แต่ทีนี้ผมก็พยายามดูว่าระหว่างโรงงานพลังงานนิวเคลียร์เนี่ยกับพลังงานสะอาดที่เราพยายามรณรงค์เช่นกังหันลมหรือโซลาร์เซลล์อะไรประมาณนี้นะฮะ ต้นทุนที่จะขายให้สู่ตลาดเนี่ยในงานวิจัยเนี่ยงานโรงงานไฟฟ้าขนาดเล็กเนี่ยจะสามารถที่ supply เข้าสู่ผู้บริโภคได้ในประมาณ สี่จุดสี่ บาทต่อ unit ซึ่งใกล้เคียงกับราคาไฟฟ้าประเทศไทยทุกวันนี้นะฮะแต่รัฐบาลเราก็ประกาศว่าจะให้ต่ำกว่า สี่ บาทใช่ไหมแสดงว่าทุกวันนี้ถึงไม่ใช่พลังงานนิวเคลียร์ประเทศไทยก็อยู่ประมาณ สี่จุดสี่ บาทนะครับ
อืม
ซึ่งอาจจะต่ำกว่าขณะที่พลังงานที่เป็นพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยจะอยู่แค่ประมาณไม่เกินสองบาท
ครับ
นะครับผมก็ว่าเอ๊ะการที่เอาโรงงานนิวเคลียร์มาลงกับการที่จะเน้นในเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันถูกทิศทางกันหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ทั้งที่พม่าก็มีพื้นที่ที่จะทำพวกนี้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ทั้งที่นั้นเนี่ยโรงงานที่ว่าเนี่ยเป็นเทคโนโลยีของรัสเซียรัสเซียอาจจะให้ฟรีหรือให้ระยะยาวก็ได้แล้วผมก็
คือผู้เชี่ยวชาญบอกว่าอ่าพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ยมันไม่เสถียรนะวันหนึ่งไม่ไม่กี่ชั่วโมงเองไม่ได้ทั้งวันเหมือนกับอ่า
เพราะว่าเทคโนโลยีนี้เปลี่ยนไปแล้วพี่จิระแต่ก่อนเขาคิดอย่างนั้นแต่ทุกวันนี้เขาเขามี
ครับ
Energy Bank คือมีตัวตัวเก็บพลังงานเก็บพลังงานนะฮะ
อ่า ครับ อืม
ผลิตกลางวันแล้วเก็บไว้
ครับ
แล้วเอาเอาออกมาใช้เมื่อต้องการไม่ใช่ว่าผลิตเท่าไหร่ก็เข้าสู่สายส่งแล้วก็นั้นไม่ใช่อย่างนั้นมันมีการเก็บทุกวันนี้เทคโนโลยีมันมันมันเปลี่ยนไปเยอะ
ครับ
คุยกับพวกที่วงการนี้นะครับมันสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะฮะแต่ที่นี้ประเด็นสำคัญคือผมก็ไปดูตัวอย่างเช่นอย่างพวกจีนรัสเซียที่เขาทำโรงงานโรงไฟฟ้าพวกนี้เนี่ย
อืม
โปรเจกต์พวกนี้เนี่ยโครงการนี้จะเสร็จประมาณ สามสี่ ปี
อืม
แต่เท่าที่ดู สามสี่ปีนะสี่ปีตั้งโรงงานนะฮะ
อืม โอ้เร็วขนาดนั้นเหรอครับ
สามารถ ปล่อยกระแสไฟฟ้าได้คือสี่ปีแต่ในความเป็นจริงเนี่ย
อ๋อ
หลายๆสาเหตุที่รัสเซียก็ตามที่จีนก็ตามใช้เวลาเกินสิบปีถึงสามารถที่ปล่อย
อ่า
ปล่อยกระแสไฟได้
ใช่
ซึ่งคิดดูว่าถ้า set up ที่นี่สิบกว่าปีถึงจะได้ได้ใช้แล้วหนึ่งโรงงานได้สามร้อยเมกะวัตต์ ขาดอยู่ สองพันสี่ร้อย วัตต์ต้องมีอย่างน้อยเจ็ดโรงงานถึงจะ cover ได้ เจ็ดโรงงานกระจายอยู่ในทีละวาเนี่ยมันจะกลายเป็น
อืม
nuclear hub ตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้ว ที่เขาคิดเนี่ย นอกจากโรงงานไฟฟ้าเขาจะทำเป็นโรงงานกลั่นน้ำมันเป็นโรงกลั่นน้ำมัน นะฮะเป็น petrochemical ผมเลยมองแง่ของโลจิสติกส์แง่ของท่าเรือ แง่ของนิคมอุตสาหกรรมเนี่ย แนวคิดนี้ยังไม่มี
อืม
นะครับ แล้วการที่จะลิงก์เหมือนโปรเจกต์แรกๆที่ประเทศไทยเราเริ่มคิดกับพม่าว่าจะให้ทวายเป็นนิคมอุตสาหกรรมเปโตรเคมีแล้วมีการเชื่อมโยงระหว่างทีราวาแหลมฉบังมาบตาพุดอะไรประมาณนี้ มันจะเกิดตรงนี้หรือเปล่า
อืม
นะครับ ในอดีตนี่ ผมเดินทางไปศึกษาตรงนี้เนี่ยในการเชื่อมโยง แล้วผมก็นำเรื่องนี้ไป ไปคุยกันในกลุ่ม นักโลจิสติกส์ทั้งหลายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะตั้งในปี สองพันห้าสิบ ถึง สองพันหกสิบ เนี่ยเราคุยกันเยอะนะครับจนเราลืม นะครับแล้วล่าสุดข่าวมาปุ๊บเนี่ย เราก็เริ่มรื้อขึ้นมาใหม่ ว่าไอ้นี้เนี่ยที่เราจะ จ่อไว้เนี่ยมันมีอะไรมั่งนะครับ
อืม
ความจริงเนี่ยถ้าวายเนี่ยมันมี potential มาก นะฮะเพราะว่าตอนนี้ สาย เอ็ม แปดสิบเอ็ด เราเนี่ยก็เสร็จแล้วประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ พร้อมที่จ่อไปอยู่น้ำพุร้อนแล้วข้ามไปแล้วจริงๆถึงรัสเซียไม่มาลงที่ทวายเนี่ยการค้าระหว่างพม่า กับไทยเนี่ยมันก็อยู่ในแผนของ ทางการของเราอยู่แล้วไม่ว่าผู้ว่าราชการกาญจนบุรีก็เริ่มให้ความสำคัญกับด่านน้ำพุร้อนนะครับอยากให้เป็นด่านที่มีการค้าขายให้มันเป็นมาตรฐานแบบ เมียวดีแม่สอด
ครับ
แม่สาย ท่าขี้เหล็กหรือหนองคาย เวียงจันทร์อะไรประมาณนั้นนะครับเพราะว่ามันมี
ทีนี้ถ้ารัสเซียมาลงทุนให้แบบนี้แล้วเนี่ยการเชื่อมโยงจะยังคงอยู่เหมือนเดิมไหมหรือว่าอาจจะมีข้อจำกัดนะ
คือการเชื่อมโยงการค้าระหว่างไทยพม่าเนี่ยก็ยังมีนะครับ ถ้าถนนมีขึ้นก็มีแต่แต่ประเด็นถ้ารัสเซียมาลงเนี่ย รัสเซียจะมีอุตสาหกรรมอะไรมาลงที่นี่บ้าง ที่เกิด supply chain ในภูมิภาคนี้
อืม อืม
นะครับที่มองเห็นคือหนึ่ง petrochemical คือ กลั่นน้ำมันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ เอ่อ petrochemical แล้วเป็นเรื่องอุตสาหกรรมอย่างพวกโรงงานทอผ้า โรงงานชิ้นส่วนยานยนต์หรืออะไรพวกนี้ยังไม่มีใน plan นะครับ ซึ่งซึ่งธุรกิจของเราที่เชื่อมโยงมันต้องมี supply chain พวกนี้มาเกี่ยวข้อง นะครับแม้แต่พวกซีฟู้ดอาหารส่งออกอะไรก็ไม่มีพูดถึง เท่าที่เห็นคือ โรงงานกลั่นน้ำมันแล้วก็โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ ที่ชัดเจนนะครับ
อืม
แต่ว่าในภาคของ ไทยกับพม่าเนี่ย border trade ก็เกิดขึ้นแน่นอนเพราะทุกวันนี้ก็เกิดขึ้นอยู่แล้วฝั่งไทยมีความพร้อมแต่ฝั่งพม่าเนี่ย ต้องให้พร้อมเรื่องถนนหนทางเรื่อง custom clearance และด่านนี้จะเป็นด่านที่มีความสำคัญ
อืม
ในการค้าขายเพราะว่าเรามีปัญหาในเรื่องของ แม่สอดเมียวดี สิงขอนหรือสังขละอะไรประมาณนี้นะด่านตรงนี้จะเป็นด่านที่มาชดเชย นอกจาก ที่เราผ่านท่าทางเรือที่ระนองอยู่ทุกวันนี้นะครับ จะเป็นด่านที่เพิ่มขึ้นยังไงยังไง border trade ก็เกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ ทีนี้โปรเจกต์นี้เนี่ย หลังจากจีนก็เฉยญี่ปุ่นก็เข้ามาศึกษาแล้วก็ก็หายไป นะครับ ตอนนี้รัสเซียเข้ามา ผมเชื่อว่ารัสเซียคงมาพัฒนาท่าเรือ ให้เป็นท่าเรือน้ำลึกมากขึ้นท่าเทียบเรือ โรงกลั่นน้ำมันก็อาจจะมา โรงไฟฟ้าก็จะมาแต่สิ่งหนึ่งที่
อืม
ที่น่าต้องเฝ้าจับตามอง คือในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์ นะครับ
อืม
เพราะว่าอ่าวเบงกอลเนี่ย มันมีกองทัพเรือฐานทัพเรือใหญ่ๆไม่ว่าอินเดีย
อืม
อเมริกาจีน ครองพื้นที่อยู่ นะครับ อย่างอเมริกาเนี่ย หมู่เกาะดิโอกาเซียเขาคนรู้ดีนะครับพวก ฐานทัพที่นั่นนะฮะ จริงๆเนี่ยมันดิโอกาเซียมันเป็นของ หมู่เกาะมอริเชียสอยู่ภายใต้อังกฤษอังกฤษให้อเมริกามาเช่า แปลกเหมือนกันนะนะทุกวันนี้ก็ อเมริกาก็ทะเลาะกับนาโต้แต่อเมริกาก็เช่าเกาะนี้เข้าจากอังกฤษ อังกฤษเป็นเจ้าของอาณานิคมเพื่อทำฐานทัพเรือ ขณะเดียวกัน จีนก็ไปเช่าท่าเรือของศรีลังกา ฮัมบันโตตานะครับเก้าสิบเก้าปีซึ่งเรือรบก็สามารถไปจอดได้ นะครับ แล้วก็อินเดีย ก็มาพัฒนาท่าเรือพม่านะครับ ที่ชิตต่วยซึ่งอยู่เหนือเจ้าผิวจีนก็มาอยู่เจ้าผิวเพื่อ ทำการขนส่งน้ำมันจากอ่าวเบงกอลแก๊สจากอ่าวเบงกอลเพื่อเข้าไปที่ยูนนาน สังเกตว่าภูมิภาคนี้จะมีมหาอำนาจมาวางกำลังไว้หมด นะครับถ้ามองในภูมิเศรษฐศาสตร์เนี่ย มันก็ทำให้การค้าในภูมิภาคนี้มันคึกคัก แต่ว่าถ้ามองในภูมิรัฐศาสตร์เนี่ย ประเทศมหาอำนาจภูมิภาคนี้วางกองกำลัง คานกันอยู่ แล้วเรือรบแต่ละลำเนี่ย พลังงานนิวเคลียร์
อืม
ซะเยอะ นะภูมิภาคนี้เลยกลายเป็น nuclear center ไม่ใช่ logistics hub นะครับอันนี้อันนี้มองมองโลกสองแง่นะฮะมองโลกสองแง่
อืม
ผมก็หวังว่า ความสงบในพม่าน่าจะ น่าจะดีขึ้น
ครับ
เพราะว่าอย่างที่ข่าวลือที่ว่าพม่าจะเอากองรัสเซียมาช่วย มาช่วยควบคุมชนกลุ่มน้อย อะไรให้พม่า มีความราบรื่นขึ้นนะครับพัฒนาธุรกิจได้นะมันก็มีความสงบ แล้วรัสเซียก็มาพัฒนาท่าเรือทวาย จีนอยู่ตอนเหนือเจ้าผิว นะครับ แล้วไทยได้ประโยชน์อะไร ไทยนี่ ถึงไม่มีรัสเซียเราก็มีค้าขายผ่านแดนแต่ผมว่าถ้ารัสเซียเข้ามาพัฒนาถนนเชื่อมโยงกับน้ำพุร้อนเข้าไปนะครับ การค้าเพิ่มขึ้นแล้วถ้ารัสเซียพัฒนาท่าเรือไม่ใช่สำหรับ เชิงความมั่นคงอย่างเดียวเชิงพาณิชย์เพิ่มด้วยเนี่ย มันก็จะเกิดประโยชน์นะครับสำหรับภูมิภาคนี้
ครับ
แต่ขณะเดียวกัน การดุลอำนาจกันของมหาอำนาจก็น่ากลัว นะครับไม่ว่าอินเดียไม่ว่าอเมริกาไม่ว่ารัสเซียไม่แต่จีน สามสี่ประเทศหลักๆของโลกเนี่ยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดเลย นะครับ ทีนี้อย่างที่เรามองว่าเราก็ต้องจับตามองว่า ระหว่างการเป็นศูนย์กลาง ของโลจิสติกส์กับศูนย์กลางของ ไม่ว่านิวเคลียร์อะไรทั้งหลายเนี่ยอันไหนมันจะ weight น้ำหนักมากกว่ากัน นะครับเพราะว่าภูมิรัฐศาสตร์ภูมิศาสตร์อันไหนจะจะมา มาก่อนกัน ตรงนี้ที่มันมีผลกระทบต่อเราแน่นอนนะครับ
ก็เดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อนี่เอามาฉากแรกเดี๋ยวจะมีฉากต่อไปนะคงจะวิเคราะห์กันได้ ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแต่ว่าอาจารย์บอกว่าการค้าน่าจะได้ผลดีแต่ความมั่นคงเนี่ยต้องจับตาดูนะว่ามีผลยังไงบ้างนะ วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์ดรสุรัตน์
ครับ
จันทองปานนะครับที่มา พูดถึงโอกาสและความเสี่ยงในเรื่องนี้นะครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับพี่จิระขอบคุณทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีครับ